วันหยุด อาทิตย์ที่ยี่สิบพอมีเวลา จะมาปลูกผักบุ้ง ในโคกหนองนาตามริมตลิ่ง ตามมาครับ
สาธิตที่ดี
ผักบุ้งแก้วจะปลูกตามตลิ่ง พอไว้เป็นอาหารสัตว์และอาหารคน แต่มันจะตกน้ำวันนี้เราต้องเปียกแน่นอนนะแต่โอเคมีห่วงยางพอดี เอา เอาห่วงยางไปด้วยเผื่อตกน้ำ น้ำลึก เราต้องจำเป็นต้องปลูกริมตลิ่ง นะฮะเหมือนดำลงไป เขาว่า ก็ทำตามเขานะฮะ ฮะ เปียกแล้วเรา ฮะ เป็นเตรียมไว้ขยายนะฮะเป็นทั้งอาหารคน เป็นทั้งอาหารป่า ได้ ผักบุ้งแก้ว เอาจริงครับมุมเตรียมเกษียณ สร้างเสริม อาหาร โอ้โห
เขาดำเหนือน้ำบ่แม่นบ่
ลมลม
เป็นด้านจำนั่นแหละ
โอ้โห
โอ้โห
โคน
โอ้โห โอ้โห กูใจ
โอ้ตายตาย เอามาให้อีกหน่อยครับมาอีกหน่อยถอนมาอีกหน่อย
เออเยอะแยะ
เราจะขยายไปเรื่อยๆ
โอ้ยมันเฮียน้ำกรดคุณน่ะ
ดินรวม พ่อแม่พี่น้องเอาจริงเนี่ยมุมเตรียมเกษียณเนี่ย
คุณดิ ข้างหลังคุณน่ะ
โอ้โหดิน
ไอ้ตัวนี้แล้วมันพอดีงามไปอ้อมคุณเลย
ลม ฮะ
อ้อมไปเลย
นี่บอก
เออ
มามา
แม่มันจังสีงามมันเด็กต้นนึงนะนะนะต้นนึงนะสองต้นค่ะ
ต้องลอยแล้วล่องไป
เออ เหยียบเข้าไป
ได้เล่นน้ำพอดีครับวันหยุด
บาย
แบบสบายสบาย กิจกรรมที่บ้านไร่
น้ำบ้านเรา สะอาด ไม่มีสารพิษ
การดำผักบุ้ง
ใช่ทำไมด่าว่ามันเป็น
ไปว่าไหนมันโคน
ใช้เคยดังบอมาดิ
อ่า เขาว่านะฮะ
ฟัง ฟังแน่นๆเด้ฟังบ่แน่นป้ามาเอาไปกินของเจ้าเลย
ปลูกไว้ทั้งให้คน ปลูกไว้ทั้งให้ป่า วันหยุด แบบสบายสบายที่บ้านไร่
ก็มา
โอเค กิจกรรมเล็กๆ
อ้าวผุ่นผุ่นผุ่นสองอันสามอันฟูขึ้นแหละ
บ๊ายบาย อู้ลึก ตกล่องแล้วไปไม่ได้ โอเค
อืม คือบ่ฟ้อง
ฮัลโหล สวัสดีครับวันนี้วันที่ยี่สิบวันอาทิตย์วันหยุด กลับบ้าน ไร่เรือนอลิสามาที่โคกหนองนา จากทำของพ่อ แบบผสมผสาน ปลูกทุกอย่างที่กิน กินทุกอย่างที่ปลูกนะฮะตามมาครับ ข้ามสะพาน ทำจากไม้ไผ่ ไม้ไผ่ที่ไร่เราเองนะครับเนี่ยทำแบบชั่วคราวพอได้เดิน วันนี้น้ำ เต็มตลิ่ง เพราะฝนตกทุกวัน พอได้ครับ ข้างล่างเราก็จะมีแปลง ผัก ผสมผสาน ไทยญี่ปุ่น เราก็จะปลูกโอบะใบโอบะ ของญี่ปุ่นใบโอบะนี้เราจะกินใบ แล้วก็จะไปแต่งจาน อาหารญี่ปุ่น ใส่แตงใส่ปลาดิบ ซาซิมินะฮะ ฝั่งนี้ก็จะเป็นแตงญี่ปุ่น เพื่อจะเอา ไปเป็นเมนูอาหารในไร่ มีทุกอย่าง ในโคกหนองนาผักบุ้ง แตง ถั่วไผ่ไผ่ญี่ปุ่นเราก็ปลูกไว้นะฮะอยู่ในนี้จะมีทั้งหมด สี่โพนหรือสี่โคก เมื่อก่อนมันเป็นทุ่งนา น้ำท่วม เราเลยปรับปรุงใหม่ ให้เป็นโพนเพื่อจะได้ปลูกผัก ได้ไว้ได้กิน และฝั่ง นี้แล้วก็จะเป็นกระชังปลา กระชังปลา เราจะปล่อย ในสระน้ำและในกระชัง มีกบด้วย เราปล่อยกบไว้ห้าร้อยตัว ในกระชังนี้นะฮะ และปล่อยหอย หอยขมไว้ด้วย กระชังนี้ก็จะเป็นปลาช่อน นะปลาช่อนห้าร้อยตัว พอดีเราไม่ได้เอา อาหารมาด้วย นะฮะไม่ได้ตั้งใจจะถ่ายพอดีเออ ติดโทรศัพท์มาเลยอ่ะขอสักหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นกระชังปลานิล โอ้ไม่ใช่ตัวนี้ตัวนี้เป็นปลาปลาใน ปลาสวาย รวมกันอยู่นี่ห้าร้อยตัว นะพอมันโตสักหน่อย หมดหมดฝนเราก็จะปล่อยลงในสระ ด้านนี้ก็จะเป็นปลาหมอเหมือนกันนะฮะห้าร้อยตัว ปลาหมอชุมพร ฝั่งคู เราก็จะปลูกยางนา ปลูกขนุน ปลูกกล้วยปลูกผักทุกอย่างแปลงบนนะฮะ ต้นพยุง นะฮะมุมไว้นั่งเล่น โอเค อ่า อ่าวันนี้วันหยุด เป็นเด็กเลี้ยงแกะ เป็นเด็กเลี้ยงแกะ เด่นเด็กเลี้ยงแกะเลี้ยงวัว แอ ณ บ้านไร่เรือนอลิสา ซุ้ม สับปะรด ใกล้จะสุกแล้ว นี่คือซุ้มฟักข้าว กำลังเหลือง มุมนี้กำลังเหลือง วันนี้วันหยุดวันที่ยี่สิบ วันอาทิตย์ พอมีเวลากลับบ้านไร่ พอมีเวลากลับบ้านไร่ เลี้ยงแกะ เลี้ยงวัว ปล่อยให้เขาเทะเล็มแทะเล็มณสนามหญ้า ในไร่ วัวไทย ลูกผสม ชาโลเล่ นะฮะชาโลเล่ แองกัส สีดำนี้แองกัสลูกผสม สีขาวนี้ลูกผสม ชาโลเล่ กิจกรรมในไร่ นี่คือยางนา ที่เราปลูกไว้ปีที่แล้ว นะฮะส่วนนี้คือตะเคียนทอง ปีที่แล้วเหมือนกัน นะฮะ ยางนาปีที่แล้ว เราปลูก มีต้นใหญ่ต้นเล็ก ผสมกันไป เช้าให้อาหารไก่ มีทั้งเป็ดทั้งไก่ ถึงแล้วบ้านไร่เรือนอลิสา นะครับ โฮมสเตย์บ้านไร่เรือนอลิสาเกษตรเชิงท่องเที่ยว เนี่ยบ้านไร่เรือนอลิสา มุมเตรียมเกษียณ นะฮะ นะฮะนี่คือป้ายเราทำไว้ และก็มีลูกฟักข้าวกำลังจะสุก อ่ะฟักข้าว กำลังสวยเลยครับมีสุกอยู่บ้าง ตอนนี้ก็จะเป็นต้น กระโดน กระโดนป่า
มีเสาวรสด้วยอยู่
อ่า เสาวรส เสาวรสเสาวรสยังไม่โตอยู่ข้างในฮะนู่นคือลูกเสาวรส ครับ มีข่า เนี่ยลูกฟักข้าวอ่าตัวนี้ สุกแล้ว ฟักข้าวนี่ฮะมุมนี้ สุก สุกแล้ว
มาแหวง
อืม นี่กำลังจะได้กินละ
เปิดลูก
ทั้งลูกทั้งลูก
สาม
มุม กาแฟ ยามเช้า แบบสบายสบายณบ้านไร่เรือนอลิสา มุมจิบกาแฟ กับ เป ชายหาด
ข้าวกินแต่เหนียวมากพอดี
แบบ นิ่มๆ เค